สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นจ้ะพี่น้องจ้า น้ำยาขนมเส้นจ้า น้ำยาขนมจีน น้ำยาป่าจ้า มื้อนี้เปลี่ยนเมนูจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้เฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้องจ้า ทำน้ำยาป่าตีนไก่จ้า แล้วก็น้ำยาปลากะ เอ๊ย น้ำยากะทิจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้เฮ็ดน้ำยาป่าก่อนจ้ะ ควันหุยๆอยู่จ้ะ เดือดพรับๆอยู่พี่น้องจ้า เห็นบ่ โอ้ยมืด กระทะบักใหญ่เลยจ้า เป็นตากินบ่จ้ะพี่น้องจ้า ตีนไก่เน้นๆ ตีนไก่เน้นๆ มีตีนไก่จ้ะพี่น้องจ้า มีตีนไก่ มีเลือดไก่ แล้วก็มีลูกชิ้นปลาจ้า เป็นตากินบ่จ้า น้ำยาตีนไก่ น้ำยาป่าตีนไก่ ลูกชิ้น แล้วก็เลือดไก่จ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า หนึ่งอย่างจ้ะ ต่อไปไปเฮ็ดน้ำยากะทิจ้า
ถามตัวเดินเดินทางจากแรง
น้ำยากะทิเสร็จแล้วจ้า
เอาของแกเนี่ย
น้ำยากะทิยั่วๆจ้ะ
ไอ้ตรงเนี้ย โอ้โห
น้ำยากะทิยั่วๆจ้า
อ๋อไม่กินหอย
ไว้พ้อคลิปหน้าเด้อจ้าเป็นตากินบ่จ้าน้ำยากะทิจ้ะ
แกโม่อะ
น้ำยากะทิตีนไก่คือเก่าล่ะจ้ะ มีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ
มันจะหวานเลย นี่เดี๋ยวเสียรสชาติ
ฟดบุบๆอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส้มเปรี้ยวด้วยจ้าเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า มานี่ก็ คลิปนี้ก็มาคลิปสั้นๆนี่เก่าล่ะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า